ต้องเรียกว่าค่อนชีวิตนะอยู่กับมหาลัยเชียงใหม่อยู่กับภาควิชาการสื่อสารมวลชนสังกัดคณะมนุษย์เราควรจะต้องทำต้องมีหนังสือพิมพ์จากที่ ห้าหก คนตอนอ่างแก้วเกิดขึ้นก็เป็น ยี่สิบ คน สามสิบ คนนะบางข่าวเนี่ยถึงขั้นต้องไปออกทีวีเราก็บอกว่านี่คือจิตวิญญาณของความเป็นนักข่าว เมื่อบรรจุมาเป็นอาจารย์ประจำของภาควิชาการสื่อสารมวลชนคณะมนุษย์วันที่หนึ่งเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อเข้ามานี้ก็รับผิดชอบให้สอนในเรื่องของวิชาการเขียนข่าวเขียนบทบรรณาธิการคือเรียกว่าเหมาเกือบทั้งหมดในวิชาที่เกี่ยวกับสาขาหนังสือพิมพ์เข้ามาปั๊บบอกนักศึกษาเลยว่าเราควรจะต้องทำต้องมีหนังสือพิมพ์ของเราก่อนที่ดิฉันจะมาบรรจุเป็นอาจารย์ที่นี่เนี่ยนักศึกษาสื่อสารมวลชนเนี่ยที่สังกัดคณะมนุษย์เนี่ยก็มีการทำหนังสือพิมพ์แต่ก็เหมือนทำกันเองเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมก็ชวนนักศึกษาให้เราทำหนังสือพิมพ์กันก็เป็นแท็บลอยด์เรามีเวลาแค่เดือนกว่าๆเองโดยใช้ชื่อว่าหนังสือพิมพ์อ่างแก้ว ไปขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติการพิมพ์นักศึกษาในช่วงนั้นเนี่ยประมาณห้าคนถึงหกคนผู้หญิงล้วนหนังสือพิมพ์อ่างแก้วฉบับแรกเกิดขึ้น ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมแล้วมีสโลแกนว่าหาญกล้าเที่ยงตรงมั่นคงอุดมการณ์ เลยก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนมาถึงประมาณปี สามสิบสามเนี่ยเราทำเป็นฉบับเขาเรียกว่า full size ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุนิตสิริวงศ์ซึ่งเป็นหัวหน้าภาควิชาท่านให้การสนับสนุนทุกอย่างท่านอาจารย์วิถีพานิชพันธ์ตั้งชื่ออย่างที่เรียนไปแล้วชื่อว่าหนังสือพิมพ์อ่างแก้วแล้วก็ร่วมกันคิดสโลแกนออกแบบตัว nameplate คือชื่ออ่างแก้ว นอกจากจะชมอาจารย์ที่ช่วยสนับสนุนตรงจุดนี้แล้วนักศึกษาทุกรุ่นตั้งแต่หนึ่งเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยจากที่ยากลำบากจากการที่มันยังไม่มีคอมพิวเตอร์เราต้องเอาตัว letterset มาหรือไม่เราก็ต้องขอให้ทางโรงพิมพ์ทำให้แต่ในที่สุดพอมาถึงสามสามเนี่ยด้วยความที่มีเครือข่ายกับพวกสื่อมวลชนท่านก็หาทุนมาให้ให้ Macintosh นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของการที่เราจะมาใช้ในเรื่องของการทำหนังสือพิมพ์ตอนนั้นเด็กที่มาเรียนด้านหนังสือพิมพ์ต้องบอกเลยว่า active มีจำนวนที่มากขึ้นจากที่ ห้าหก คนตอนอ่างแก้วเกิดขึ้นก็เป็น ยี่สิบ คน สามสิบ คนนะก็ทำให้เรานักศึกษาได้ได้ทำเต็มที่แล้วได้คิดคอนเทนต์ให้เต็มที่ทั้งเป็นข่าวทั้งบทความทั้งสารคดีคือไม่ได้มีแต่แค่ข่าวเท่านั้นในหนังสือพิมพ์อ่างแก้วจะเห็นได้ว่าเราก็ทันสมัยเราก็เหมือนมืออาชีพและสิ่งที่ถือว่าเป็น รางวัลของความเหนื่อยยากของนักศึกษาจากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็อาจารย์ที่เป็นทีม หลังจากที่เขานักศึกษาเรียนเยอะขึ้น นักศึกษาฝึกผลิตแบบมืออาชีพ มีการจัดประกวดโดยสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย การประกวดครั้งแรกเกิดขึ้น เราได้รางวัลหนังสือพิมพ์ดีเด่นนะคะ อันนี้คือความภูมิใจอย่างที่สุดที่นักศึกษาของเราได้ประกาศให้โลกรู้ว่าแม้ว่าเราจะอยู่ในต่างจังหวัดเป็นมหาลัยในภูมิภาค แต่เราสามารถจะสร้างชื่อเสียงตรงจุดนี้เริ่มต้น ก็มีปัญหาเหมือนกันที่การนำเสนอข่าวหรือว่าการเขียนบทความของเราค่อนข้างแรง หรือบางทีอาจจะไม่เป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยก็แน่นอนทุกคนก็จะต้องมีความรู้สึกว่าต้องระวังว่าเอ๊ะข่าวอันนี้ มันจะทำให้กระทบไหม แต่ถ้ามันเป็นความจริงและเราไม่นำเสนอ ถ้าในแง่ของจิตวิญญาณของความเป็นนักสื่อสารมวลชนเนี่ย ก็คือเราปกป้องเฉพาะตัวของเราไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีออกมาเพื่อหาทางแก้ไข ทั้งหมดเป็นเรื่องของกองบรรณาธิการ ก็มีที่อาจจะท้วงติงมาทำไมนู่นนี่ บางข่าวเนี่ยถึงขั้นต้องไปออกทีวี เป็นข่าวที่อาจจะทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับมหาวิทยาลัย แต่ที่สุดก็ตอบได้ มหาลัยก็ไม่ได้มาตำหนิติเตียนอะไร เพราะว่าเราก็บอกว่านี่คือจิตวิญญาณของความเป็นนักข่าว และเราปรารถนาให้สิ่งที่คิดว่ามันไม่ดี แต่เราสามารถที่พอเสนอไปแล้วมีคน แล้วมหาลัยก็ take action อันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชม ต้องเรียกว่าค่อนชีวิตนะอยู่กับมหาลัยเชียงใหม่ อยู่กับภาควิชาการสื่อสารมวลชน สังกัดคณะมนุษย์จนมาถึงรุ่นปัจจุบัน ที่แต่ละคนก็มีตำแหน่งใหญ่โตมีชื่อเสียง การเรียนจบสาขาไหนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำงาน ในสาขานั้นเสมอไป หลายคนไปเป็นนักหนังสือพิมพ์ หลายคนไปทำนิตยสารที่เขียนบทวิเคราะห์ หลายคนไปเป็นข้าราชการระดับสูง ของหน่วยงานต่างๆ แล้วใช้ความรู้ด้านสื่อสารมวลชน เข้าไปในทำหน้าที่นั้นๆ หนังสือพิมพ์อ่างแก้วเนี่ยก็ถือว่าได้สร้างความแข็งแกร่งให้กับคณะการสื่อสารมวลชนมหาลัยเชียงใหม่อย่างมาก แล้วก็เชื่อมั่นว่านักศึกษาของคณะการสื่อสารมวลชนไม่ว่าจะสาขาอะไร ก็จะสืบสานจากรุ่นสู่รุ่น ได้สร้างผลงานที่สร้างชื่อเสียงและเป็นประโยชน์ให้กับสังคมให้กับประเทศชาตินะกับภูมิภาคด้วยนะ อ่างแก้วก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับทางภาคเหนือค่อนข้างเยอะตลอดมาค่ะ